คืนนี้ค่ะฝนะเราก็ะาจะได้ชมละครที่เรียกว่ามีกระแส มาตั้งแต่เช้าจริงๆแนละ้วจะบอกว่าเช้าวันนี้ก็ไม่ถูกนะ,ะเมื่อวานนี้ก็มีแล้วนะกระแส<ฮ>แต่ละครออนคืนนี้นะใช่ถูกค่ะตั้งแต่ในโลกโซเชียลเ<ะ>นี่ยนะคะพี่ก็ได้ดูว่าเออมีคนได้พูดอะไรกันบ้างนะคะ,ะมีบอกว่าตื่นเต้นมากเลยตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่าจะให้ดูแล้วแล้วก็ให้ฟินให้จิกมอนอีกแค่เรียกว่า2วันเท่านั้นะนะคะก็จะจบแล้วนะคะ,ะบรรดาเมียหมอหลงภาพของหวานของหมอสตัตวรวักันนะคะแล้วก็นี่คือภาพ าพของแอนเองเนี่ยก็ลงนะแอนผู้จัดะะก็ลงภาพวันนี้ค่ะว่าเด็กคนนี้คือใครต้องติดตามนะคะส่วนเจมส์มาเองก็ลงภาพแคปชั่นหวาน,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 นว่าสัปดาห์สุดท้ทายแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะแล้วก็มีอีกภาพหนึ่งค่ะฝนภาพนี้ค่ะไม่รู้วายได้ยังไงนะคะรู้สึกเป็นคิมเบอรี่เลยอ่ะรู้สึกแบบไม่รู้จะเลือกยังไงก็มีนะคะหมากป gotcha. รินแล้วก็เจมส์มานะคะก็มีเขียนว่างานนี้นางเอก จะเลือกใครค่ะเออนะคะก็ไม่ทราบว่าคนที่โพสต์มาเนี่ยนะคะจะให้เลือกใครไม่ต้องเลือกได้ไหมเก็บเธอไว้ทั้งสองคนค่ะส่วนสีนี้ต้องดูสีนนี้ต้องดูนะคะฝนก็อย่างที่ทราบกันนะคะอีกสองตอนก็จะจบแล้วคืนนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะก็คืนนี้ค่ะ หลายๆปมนะคะที่เราเห็นมาเนี่ยภายในครอบครัวเนี่ยก็จะเริ่มคลายกันบ้างแล้วนะคะทั้งเรื่องของอาชญา,าทั้งเรื่องของที่ฝนเคยถามพี่ว่าทําไมในคุณเล็กเ,เนี่ยนะน้องของนุชเนี่ยนะทำไมถึงพ่อเหมือนกับแบบไม่ค่อยรักอ่ะดูไม่เหมือนพี่สาวพี่สาวเขาเก่งนะออน้องชายดูไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่<ำ>ฝนก็ถามพี่ว่าเอ๊ะเขาเป็นลูกมาจากแม่เดียวกันหรือเปล่าพ่อเดียวกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวปัญหาภายในบ้านเขาเนี่ยก็จะคลี่คลายเปณฑฝนเนี่ยก็ต้องติดตาม ดูเลยะนะคะแต่ว่าที่ต้องให้กำลังใจสุดๆเลยก็คือหมอวัดนี่แหละค่ะโถพ่อคุณใช่ค่ะหมอวัดนะคะตอนนี้มีปัญหารุมร้าวค่ะทั้งเ,เรื่องเมียเรื่องแม่เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยลูกด้วยค่ะไปดูก่อนเลยนะคะกับซีนนี้ต้องดูค่ะฉันทำให้มันยอมช่วยแก เพื่อรักษาชีวิตของแม่มันเอาไว้กลับมารับผิดชอบลูกของนายซะคนอย่างคุณไม่มีปัญญาที่จดูแลใครได้นี่แหละค่ะเราเลยต้องให้กำลังใจหมอวัดกันนะคะ ให้ผ่านเรื่องราวต่างเนี่ยไปให้ได้คะ่ะฝนรู้สึกใจคอมไม่ดีเลยค่ะพี่แมมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าผู้จัดแอนทองเนี่ยเ<ะ>ขาชอบทรมานพระเอกของตัวเองอ๋อเหรอไม่รู้ว่าจะได้เจอต้องเจอกับอะไรอีกพระเอกของเรานะคุณหมอสตัตวรัน์ก็เอากำลังใจช่วยด้วยนะคะคือทีง้อเยอะแล้วใช่ไหมคะคทีธี้เ,เอกใ,ใ,ใจอ่อนแล้วแต่ผู้จัดบอกว่ายัางยังสด,ดิ <c oughs> ดผู้จัดสด,ดิดเนี่ยเหมือนโดนอะไรอีกโอ้แอคชั่นเยอะแยะคืนนี้ห้ามพลาดนะคะสนุกแน่นอนค่ะสัตว์สุดท้ายแล้วนะคะที่งาคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ